สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังเอ็ดเนาะ <laughs> ก็เลยสิพากันไปบ้านคุณย่าจ้ะ เซลีนคาดวิงกะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็จะไปไส ไปจะไปขึ้นรถกัน คนน้อยยางออกมาแล้ว
Ja, ja.
ขับรถออกมาแล้วจ้า ฮัลโหลเซลีน มื้อนี้ก็แดดออกจ้ะบรรยากาศก็ดีได้ แต่ว่าก็หนาวหนาวแบบ6องศาประมาณนี้ล่ะ อยู่ในเฮือนมันก็เบื่อเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยว่าพากันไปหาขี่รถล้อเล่น ก็เลยโทรหาย่า ย่าก็อยู่เฮือนพอดี ก็เลยพากันไปหาย่า พาเซลินไปหาย่าไปหาอลิส ไปวะ <laughs> อลิสแล่นต้อนรับเลยจ้ะ อีพอเข้าไปแล้ว
Släppa honom.
ครับ <laughs> ยานวะ อยากจับอยู่
Och svans.
ยาน อยากไปอยู่อะยาน เจ้าของบ้านนะ อลิส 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 อลิส
Hennes kompis jobbar på rökeriet.
เจลิน เห็นเป็ดบาทนี่
Var mormor ledsen när ni reste?
Snabbt och enkelt, men
Ja.
เอาไปหาอลิสไป
det är ju ingen bra.
Nödproviant tycker jag det är.
เอาไปหาอลิสเด้อ
Ja, knappt.
Nödproviant.
Men jag vet i början åt jag ju inte, tyckte jag inte om Burger King, då åt jag bara på McDonalds.
โยนให้เลยบ่ ให้ดีๆให้ดีๆ
Ja.
เอ
Men sen när man provat det så är det faktiskt lite.
ออลิส เซลินเอา ของเล่นให้
Jag ställer jag äter på samma ställe.
Hon grillar sina burgare.
กาแฟ
Nej, du har vatten.
อะไรนะ
Mm.
เจ
Pepparkaka så du blir snäll.
Jag är snäll.
Nej, inte när vi spelar.
Jo.
เจลิน
Äter hon sån?
Mm, det får jag.
Titta.
Det är
ขอบคุณค่ะก่อน
Ja.
ขอบคุณค่ะ
Det var det.
Ja, här ska de köpa.
Ska de köpa?
Ska jag köpa? Ja, ja.
Det var ju ändå inte så medveten som den är nu, men det är roligt att se när de ser det.
Ja.
Bara titta.
Ja, men det är det det
Ja. Landet.
หญ้าเพิ่นมักไก่ตัดตัดเย็บเย็บจ้ะ มึม ไปแล้วมนไปแล้ว
Ja, pipan har tagit slut. Ja.
De
Ja.
ดอกไม้คุณยา จ้ะ
går och tittar på olika grejer.
สีสวย สวย
Men så var det.
สีขาวก็สวย
Då hade vi en guide med oss som gick
นี
före.
่
Ja, onsdag var hon på ett möte så det var bara torsdagen och fredag.
สวัสดีจ้ะ เฮ้ อยู่ไสอยู่เฮือนยา
Men då ringde hon torsdags morse och sa hon var sjuk.
เอิ้นว่า
Så hon.
ออกมาจากเฮือนยาแล้วจ้ะ แล้วก็สิเมือ หนาวแป๊บเดียว ค่ำ ค่ำแล้ว จัดการเซลีนก่อน <laughs> ไปจ้าเมื่อจ้าเมื่อหากินข้าวหิวข้าวแล้ว <laughs> เซลีน เซลีน บ๊ายบาย บ๊ายบาย